สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนวันนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะวันนี้บ่าวบ้านนาทัวร์ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะเพื่อนๆเนาะก็เลยพาพี่แม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเที่ยว บ่อปลาเนาะเพื่อนๆเนาะบ่อริมขังโรงงานบ่าวบ้านนา คลิปนี้บ่าวบ้านนาก็จะมาถ่ายคลิป มาอัดคลิปขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามบ่าวบ้านนาออนทัวร์ จนครบ หนึ่งพัน sub เนาะเพื่อนๆเนาะต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะ เพื่อนๆถ้าได้ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนาจนครบหนึ่ง หนึ่งพัน sub เนาะ ขอขอบคุณหลายๆเนาะถ้าผมมีเพื่อนเพื่อนพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆทำ YouTube นำกันเนาะถ้าบ่มา กดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาก็คือจะบ่มาถึงวันนี้ง่ายเนาะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้บ่าวบ้านนาทำมาก็นานเนาะเพื่อนๆเนาะถือว่า หนึ่งพัน sub นี่ก็ สำหรับคนธรรมดาคือเฮามันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเนาะเพื่อนๆนี่ก็ใช้เวลาประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนเนาะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีโควิดเข้ามาการทำคลิปของเขามันก็สิช้าๆแน่เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยว่า มันก็ช้าเนาะช้าดีเนาะเพื่อนๆเนาะหกเดือนเจ็ดเดือน <laughs> ทำแต่เดือนมกราเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็บ่าวบ้านนาพามาเที่ยวบ่อปลาริมหนองเนี่ยจะบ่ได้ไปทางใดเนาะก็เลยมาเที่ยว โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะเพื่อนๆเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามจนครบ หนึ่งพัน sub เนาะ หนึ่งพัน sub ที่บ่าวบ้านนาจะขึ้นให้เบิ่งเนาะ จากนี้บ่าวบ้านนาก็พามาชมวิวบรรยากาศข้างๆโรงงานที่บ่าวบ้านนาอยู่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างๆโรงงานของบ่าวบ้านนาอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะก็สิเป็นก็สิเป็นบ่อปลาเนาะเพื่อนๆเนาะก็เป็นบ่อแต่ก่อนมันก็ขุดหนองจากที่นี่เนาะเพื่อนๆก็ไปให้ ไปถมที่เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิแพร่ภาพให้เบิ่ง ก็สิเป็นโรงงานเป็นบ่อบ่อหลายเนาะเพื่อนก็คือว่ามีตลอดน้ำบ่มีแห้งเนาะเพื่อนๆเนาะ อยู่ปทุมธานีลาดหลุมแก้วเนาะเพื่อนๆตำบลนาใหม่ที่บ่าวบ้านนาเฮ็ดงานก็เป็นนิคมคล้ายๆอุตสาหกรรมเนาะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆริมข้างๆโรงงาน เป็นบ่อบ่อที่ใหญ่เลยเนาะเพื่อนๆ ก็สิมีคนมาตีปลาตกปลากันแต่ว่าบ่าวบ่าวบ้านนาเป็นคนที่บ่ค่อย บ่ค่อยชอบในการตกปลาปานใดก็เลยบ่ค่อยมีคลิปแบบตกปลา ก็เลยเป็นคลิปแบบท่องเที่ยวในกรุงเทพมากหลายกว่าเนาะกับชมสวน ก็สิมีหลายคลิปนะที่บ่าวบ้านนาไปแต่ว่าคลิปการชมสวน ถ้าคลิปตกปลาเนี่ยบ่ค่อยมีเนาะเพราะว่าตีเบ็ดบ่ค่อยเก่ง ก็จะเป็นโรงงานเนาะ นี่เนาะเพื่อนๆบรรยากาศโรงงานที่บ่าวบ้านนาอยู่กับอยู่ปทุมธานีลาดหลุมแก้วเนาะ ตำบลนาใหม่เนาะก็สิเป็นบรรยากาศของโรงงานเนาะเพื่อนๆอยู่ท้ายซอยเลยนะโรงงาน ตึกสีเขียวก็คือเป็นบ้านพักของพนักงานที่ให้พนักงานอยู่เนาะ ก็สิมีโรงงานอยู่สองโรงงานท้ายซอยเพราะโรงงานบ่าวบ้านนาอยู่ก็ท้ายซอยพอดีเนาะเพื่อนๆแต่ก็ป้ายโรงงานบ่าวบ้านนาก็สิบ่ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะเนื่องจากมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเพิ่นเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิเดินไปไกลๆก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจเนาะที่กดเข้ามาติดตามคลิปบ่าวบ้านนาออนทัวร์ ก่อนจบบ่าวบ้านนาก็ขอพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ทุกการติดตามคลิปบ่าวบ้านนาจนถึง หนึ่งพัน ซับ หนึ่งพัน Subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สุดงามเหลือแสน ดินแดนสนบุรี เขตแคว้นอัญมณี สัตว์ห้อยล้านปีเคยอยู่อาศัย แดนไดโนเสาร์ถิ่นกกเขาของลำตังวาย มีองค์เจ้าพ่อจันลาย เป็นที่กราบไหว้มิ่งขวัญสาวเมือง ส่งเสียงกระเดืองก้องเมืองหรือโลกแดนไกล ดินแดนโอ่งมังอาศัย สัตว์ไก่สูญหายคงไว้ให้เห็น เป็นสิ่งเอกอ้างสาว